วันนี้วันที่ 16 พี่น้องค่ะ ยายจ๋าเพิ่งรีดผ้าเสร็จ อาบน้ำอาบท่าเคลียร์ตัวเองลงมา จากไลฟ์จบสาวลูกๆโตเกียวไปเที่ยววัดสีชมพูเนาะ เอ้ย เป็นจังใดแม่ๆ ทริป EP 40 ไปเที่ยวในช่วงจังหวะชิลๆ เรียวๆ เนาะ มีความสุขคัก อุ้ย บ่เป็นงานเป็นการ แต่ว่ามีการตื่นเต้น สนุกสนานไปกับลูกกับเต้า มื้อนี้ก็วันที่ 16 แล้วพี่น้อง ยายจ๋าบ่ได้ซื้อหวยลืมนะ อีก 3 วัน อีก 3 วันนะคะ อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นของน้องยูริ จะออกแล้ว
ยังไปทางเขา
อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ ตายก็แพ้คือเก่า ดูภาพความสุขนะคะพี่น้อง บรรยากาศก่อนกลับแล้ววันนี้ ชุดนี้ของชุดวันนี้นะคะ เนาะ โอ้ย ปลื้มปิตินำนะคะ ดีใจกับทุกผู้ทุกคนนะ ความสุขจากแม่ๆ ก็ว่าเมื่อวาน คิดดูเถอะ เมื่อวานก่อนเนาะ <laughs> แม่ๆ ใจบ่ใจนะ นั่งเฝ้าลูกชายหลับ อย่าเว้ากันดังเด้อ อย่าเคาะกันแฮง ลูกชายให้หลับจักหน่อยได้เมื่อย พอดีหลับตะเลิดก็เลยบ่ได้ไปเสียเงินเนาะ หรือว่าแชมเปญ 60,000 นะคะ แต่คิดซะว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านไปอาจสิเสียหลายกว่านั้น เฮ้ย เพราะว่าหัวหน้าแก๊งไปเองบ่ละ ยามม่วนยามเมาแล้วก็ว้าย มันก็บ่เสียดาย เอาม่วนจากที่ให้เต็มที่นะ <laughs> เมื่อเช้านี้ผู้ใดเห็นแด่ อยู่ไหน อันคลิปไลฟ์สดยายจ๋ายังบ่เจอเฮีย ที่พูดถึงจะมาพูดคุยเรื่องผู้ประสบอุทกภัย 60,000 แชมเปญขวดละ 20,000 ที่เวียดนามเนี่ย <laughs> ได้เว้าบ่ได้ไลฟ์บ่ ยังย้อนบ่เบิดเด้อ ตื่นสายตื่นมาก็เนาะ บ่าย 2 แล้วนะ บ่ายโมงกว่าเนาะ 7 โมงที่นี่นะคะ ก็มาตามเบิ่งช่วงไลฟ์ใหม่เข้าไปเลย ก็ยังบ่ได้ย้อนไลฟ์เก่าเฮียพี่น้องขา นะ เขาเรียกว่างานเลี้ยงมีวันจบ เนาะ ทริป 3 วัน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ขอให้เด็กๆ ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย เตรียมตัวงานไปลุยต่อว่าซั่น ว่าไปงานใดมื้อเนี่ย สระบุรีว่าติ แต่ดีว่างานเพิ่นเลื่อน ให้เด็กน้อยได้พักได้เนาะ โอ้ย ยิ่งไปเจอฝนหนาว บ้านเขากลับมาสิเป็นจั่งใดเนาะ มาเจอฮ้อนบ้านเฮาอะนะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะ เนาะ รักษาเสียง รวยๆ ปังๆ แม่ๆ ทุกคนก็ฝาก อย่าลืมเพลงน้องยูรินะ 19 นี้ อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น กำลังสิออกแล้วแม่เอ้ย ครูจูนนี่ก็ 400,000 กว่าละ ลุ้นกันต่อไปนะคะ ความสุขของเราเนาะ ยายจ๋านี่บอกเลยเวลาอาบน้ำนะ หรือทำอะไรก็ตามที่เราไม่ได้จับโทรศัพท์ เพลงนี้จะต้องดังนะคะ เพลงของครูจูนเนาะเรียงมานะคะ ของแฟนแนวใดในช่องโตเกียวนะคะ ช่องเพลงใหม่ยายจ๋ายังไม่ได้เข้าไปเลยเนี่ย ช่วงนี้มีความสุขบ่ได้แวะข้างบ้านเด้อไปเวียดนามบ่ว่างแวะข้างบ้านเนี่ยโอ้ยเป็นจังใดเนาะข่าวข้างบ้านก็ได้ พักสมองเที่ยวเวียดนาม บ่สนใจคนข้างบ้านป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านเป็นจังใดสบายดีกันบ่เนาะ